วัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมา แบ่งปันความรู้ก่อนเปลี่ยนล้อแม็กนะครับล้อแม็กเนี่ยเอาเข้าเรื่องแล้วกัน เปลี่ยนแล้วเหมือนเราเปลี่ยนเฟืองท้ายนะครับ ปกติไอตัวนี้นะ รถผมมันตัว S นะ ไออีซู 1.9 ตัว S ตัวล้อกระทะเดิมมันเป็นล้อกระทะขอบ15นะ แต่ผมไปเปลี่ยนเป็น18เหมือนเปลี่ยนเฟืองท้ายเลย นะครับ แม็กล้อเนี่ยจะ ท่านใดที่ว่าไปเปลี่ยนแม็กมาเนี่ยตัวต่ำนะ เฟืองท้ายกับตัวสูงนะจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าไปเปลี่ยนล้อปุ๊บเนี่ยเพี้ยนเลยถ้าวัด GPS เนี่ยยังไงก็เพี้ยน 1,000,000% นะครับ รอบเครื่องถามว่ามันไม่กินรอบนะ รอบมันหายไปเลยมันไม่กินรอบแต่ว่ามันจะหารอบไม่เจอ ผลที่ตามมาก็ เปลืองน้ำมันนะผมว่านะ ถ้าใครศรัทธายางสับ18แล้ว ถามว่าต้องเปลี่ยนเฟืองท้ายไหมเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันต้องไล่ให้หมดเลยนะช่างเขารู้นะถามช่างดูก็ได้ ถ้าท่านใดที่ว่าไป remap ไปอะไรมาแล้วมันตันตันอื้อๆเนี่ย มันอยู่ที่จูนด้วยแล้วก็เฟืองท้ายถ้าจูนอะไรเสร็จถ้าไม่ไล่เฟืองท้ายเนี่ย มันตันครับ เฟืองท้ายถ้าศรัทธาล้อใหญ่ล้ออะไรเนี่ย เฟืองท้ายเดิม ตัวต่ำเนี่ย 1.9 หรือว่าอะไร รุ่นไหนก็คอมเมนต์ถามมาได้ มัน 3.5 จะต้องไปเพิ่มให้มันสักจัดเป็น 3.9 นะครับมันถึงจะดีต้นเดินปลายดีนี่แหละนะแต่อย่างนี้ไปเปลี่ยนผมไปเปลี่ยนมาแม็กนี้ผมไล่ทุกเกียร์แล้ว มันตันๆอยู่นะครับมันตันๆนะครับมันตันๆก็เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเฟืองท้ายนะครับ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเฟืองท้าย ถึงจะจูดจ๊าดสักหน่อยนะครับ ผมว่าจะไปเปลี่ยน13 14 3มาแหละนะครับ ก็เผื่อไว้บรรทุกด้วยแล้วก็ศรัทธาล้อใหญ่ก็ต้องไปเปลี่ยนเฟืองท้าย สิ่งที่ตามมาก็คือท่านใดที่ว่า ใส่ล้อแม็กนะครับ ที่ล้อเดิมเอาสมมุติล้ออย่าไปหน่อย นี่ล้อเดิมมันขอบ15นะเอามาใส่กับคันนี้ เป็นขอบ15 215 R15 แล้วไปใส่ขอบ18เนี่ย มันเพี้ยนไปเลยนะครับ ความเร็ว ไอ้รอบเครื่องอยู่ที่ 2,000 ความเร็วอยู่ที่120อ่ะนะครับถ้าขอบ18นะ แต่นี้มันถามว่ามันประหยัดรอบเครื่องจริงครับแต่เครื่องมันโทรมไวนะโทรมไวนะครับ เพราะว่าก่อนนะครับข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลเล่าให้ฟัง ท่านใดที่ว่าไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนเฟืองท้ายมาแล้วเนี่ยไอ้เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนอะไรมาแล้วเนี่ย จะสัมผัสได้เลยนะครับความอืด <laughs> นะครับวิ่งไม่ออกถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้อง ไปเปลี่ยนเฟืองท้ายหรือว่า อะไรจำเป็นนะครับเพราะว่าล้อแม็ก มัน กว้างแล้ว ศูนย์กลางมัน เพี้ยนไปเลยนะครับ จุดหมุนอะ จุดหมุนศูนย์กลางมันเพี้ยนไปเลยนะมันจะไวขึ้น ล้อใหญ่มันจะไวขึ้นล้อเล็กมันจะจัด คือโรงงานเขาก็ได้คำนวณมาแล้วนะ คำนวณมาให้เราแล้ว เพราะว่าถ้าเราไปเปลี่ยนเราก็ต้องไปจัดเฟืองท้าย ถ้าท่านใดที่ว่าไป remap อะไร ก็ต้องไปจัดเฟืองท้าย อะไรพวกนี้ครับ อย่างนั้นวิ่งไม่ออกหรอกครับนะครับอย่างนั้นวิ่งไม่ออกหรอกนะครับ กาย แม็กมันใหญ่แล้วก็ มันดังด้วยครับผมว่านะ มันดังด้วย แล้วก็กินน้ำมัน กินแล้ว เพราะว่ามันหารอบไม่เจอ แต่ประหยัดรอบแต่หารอบไม่เจอ <laughs> ก็ประมาณนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ ก่อนที่ว่าท่านไปเปลี่ยนแม็ก ก็ต้อง ถ้าไปเปลี่ยนแม็ก แม็กใหญ่แม็ก มหึมาแบบนี้นะ ใส่ยางใหญ่ๆนะท่านใดที่ว่าไป remap อะไรมาเนี่ย บอกว่าวิ่งไม่ออกเลย มันต้องไปเปลี่ยนเฟืองท้ายนะครับ เฟืองท้ายนี่ต้องเปลี่ยน คอมเมนต์มาถามหรือว่าโทรมาถามก็ได้นะครับ ว่าเบอร์อะไร ตัวสูงกับตัวต่ำเนี่ย เฟืองท้ายคนละประเทศเลย <laughs> คนละอย่างเลย ตัวสูงจะจัดกว่าตัวต่ำ เฟืองท้ายจะประมาณ 13.7 นี่แหละ ตัวต่ำจะ 3.5 นะครับ ตัวสูงเพราะว่าตัวสูงเขาจะรองรับพวกขอบ 18 ไง แต่ว่าตัวต่ำมันไปใส่พวกแม็กเนี่ยวิ่ง <laughs> วิ่งรถป่าไม่เท่าไหร่นะ ผมบอกไว้ก่อน แต่ถ้าได้หนักรถหนักแล้วเนี่ย ผมการันตีได้เลย วิ่งไม่ออกอ่ะ จริง ต้องไล่เกียร์ ปกตินี่ไม่ต้องไล่เยอะ นะครับ ออกตัวเกียร์2ก็ยังไม่ค่อยดับเลย เดี๋ยวว่าจะไปเปลี่ยนเฟืองท้ายประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่นะครับ ก็วันนี้อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ